สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำแผงโซลาร์เซลล์เก่าที่เสียหรือทิ้งแล้ว นำกลับมาทำแบบนี้ได้นะครับ นี่เลยถ้าเพื่อนเจอแผงเก่าๆแบบนี้นะ ถ้าไม่แตกหรือหัก ก็เอามาทำงานได้นะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเพื่อนเราก็จะมาดูวิธีการเปิดด้านหลังกันนะครับ นี่เราก็หาวิธีการเปิดนะครับ แต่ตรงนี้ลุงตุ้ยมองแล้วว่ามันเป็นของเก่าซิลิโคนหรือกาวที่มันอยู่มันน่าจะเก่าแล้วนะครับ เราก็ ใช้น้ำมันลอนสันตรงนี้เข้าไปดูนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็เพิ่งเปิดครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ใช้วิธีนี้แบบนี้นะครับ คลิปก่อนๆลุงตุ้ยก็ใช้ผ่าด้านหลังนะครับ แต่ตรงนี้ลุงตุ้ยจะลองใช้วิธีนี้นะครับ นี่คือเอาน้ำมันลอนสันใส่เข้าไปแล้วก็หาเหล็กบางๆ หรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆ เราอย่างงัดนะครับ เราค่อยๆทำไปแบบนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำมันไป ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ห้ามงัดนะครับ นี่เราค่อยๆแทรกเข้ามาแบบนี้นะ โอเค ขยับมาเรื่อยๆ ระวังมือด้วยนะเพื่อนๆของมีคมก็ต้องระวังนะครับ เมื่อเราใส่มาจนถึงขอบตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะเริ่มหลุดแล้วนะครับ นี่เลยเราอย่าเพิ่งงัดทีเดียวนะเพื่อนๆ เราต้องหยอดน้ำมันลงไป นี่ เมื่อน้ำมันมันลงไปที่ยางซิลิโคนแล้วมันจะทำให้ลอกออกแบบนี้นะครับ เราก็จะพบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 32700 1 ก้อนนะครับ อันนี้เขาใส่มาแค่ 1 ก้อนนะเพื่อนๆ ลุงตุ้ยเคยทำ คลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้ ตรงนี้ลุงตุ้ยก็ไม่แน่ใจว่ามันเสื่อมหรือยัง แต่ว่าเราก็ต้องถอดออกมาดูนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ นี่เลย เราหยอดน้ำมันลอนสันลงไปมันก็จะหลุดออกแบบนี้นะครับ นี่ซิลิโคนก็จะนิ่มๆแบบนี้เลยนะ โอเค เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ นี่ วิธีการนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค เราก็ทำความสะอาดแล้วก็ลอก ซิลิโคนเก่าๆตรงนี้ออกนะครับ นี่ ตัดไปเรื่อยๆ แล้วก็หยอดน้ำมันไปด้วยนะครับ นี่เลยมันก็จะล่อนออกมาแบบนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ตัดสายไฟออกไปเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ โอเค ต่อมา เราก็จะมาดู หน้าแผงตรงนี้กันนะครับ นี่ไปทำความสะอาดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้อย่างดีนะครับ นี่รูปทรงเขาก็โอเคนะครับ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่า มันจะใช้งานได้อีกหรือเปล่าแบบนี้นะ เพื่อนๆ แต่จุดประสงค์ของเรานะครับ เราต้องการแผงโซลาร์เซลล์ของ หลอดไฟโคมนี้นะครับ นี่เลยเราต้องการตัวนี้นะ เพื่อนๆ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ ตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้ ว่า หลอดมันใช้ได้ไหมแบบนี้นะครับ โอเค แบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะแกะให้ดูนะครับ นี่เลยต้องระวังมือด้วยนะเพื่อนๆ นี่มันก็จะเป็น มี BMS อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นี่นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบ ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไปใช้งานอย่างอื่นนะ ต่อมาเพื่อนเราจะมาตรวจเช็ควงจรนะครับ เนี่ยวงจรที่อยู่ตรงนี้นะ ลุงตุ้ยมองแล้วว่ามันถลอกหลายจุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เราไม่ได้สนใจเรื่องวงจรนะเพื่อนๆ เราต้องการแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ นี่เลยเราก็ตัดทิ้งไปก็ได้นะครับ นี่ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมมันล่อนออกมาแบบนี้แล้ว ลุงตุ้ยก็ได้ซ่อมไม่เป็นนะเพื่อนๆ ตรงนี้วงจรต้องเปลี่ยนอย่างเดียว แต่ว่าจุดประสงค์เราคือแผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับ ลุงตุ้ยก็ได้2แผงเลยนะเพื่อนๆ ทำทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ก็จะมาวัดไฟดูก่อนนะครับ อันนี้ เราจะลองเช็คดูนะครับว่าแผงอันเนี้ยเขาจ่ายไฟมากี่โวลต์แบบนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไปขั้วบวกกับขั้วลบ ตรงนี้เราคว่ำ แผงลงไปที่พื้นใช่ไหมครับ มันจะได้ 2.38 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะหงายดูนะครับว่าถ้าโดนแสงสว่างแล้วเขาจะจ่ายกี่โวลต์ ต่อมาเราก็ต้องต่อสายไฟขึ้นมาก่อนนะครับ ให้มันยาวเพื่อที่เราจะ วัด ตอนที่มันหงายขึ้นมาได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ เขียนเครื่องหมายไว้ก็ได้นะครับขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะ โอเค ก็พันให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะหงายขึ้นแบบนี้นะ ให้โดนแสงนิดนึงนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ เมื่อมันโดนแสงแบบนี้แล้วจะวัดได้เท่าไหร่นะครับ นี่เลย พอแตะเข้าไปได้ 5.33 เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาแผงไปไว้ที่กลางแดดนะครับ ข้างนอกแล้วเราลองมาวัดดูนะครับ ตรงนี้วัดได้ 6.82 โวลต์เลยนะครับ นี่คือตรงแดด แผงที่2เราก็จะวัดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็ ปอกปลายสายไฟตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้แผงที่2นะเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ โอเค เราก็ทำการต่อขั้วบวกลบให้ถูกต้องนะครับเพื่อน นี่เลยสีน้ำเงินคือขั้วบวกนะ ลุงตุ้ยแทนเป็นขั้วบวก ส่วนสีเหลืองเป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้ต้องพันเทปไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้เขาชนกันนะครับ นี่เลยทั้งสองเส้นเลยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวลุงตุ้ยจะวัด ตรงนี้เลยนะครับ นี่วัดด้านในก่อนก็ได้นะครับ นี่ แสงสว่างที่อยู่ด้านในบ้านตรงนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะวัดดูก่อนนะครับ ว่าเขาได้เท่าไหร่แบบนี้นะ นี่เพื่อน โอเค ดูขั้วบวกลบให้ถูกต้องนะครับ แล้วลองมาแตะดู ตรงเนี้ยวัดได้ 5.55 โวลต์เลยนะครับ นี่คือวัดในบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาไปไว้ข้างนอกนะครับ นี่ เอาแผงไปไว้ข้างนอกด้วยกันนะครับ ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เหมือนแผงแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเมื่อเดินสายไฟเข้ามาในบ้านแล้ว ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาวัดกัน ตอนนี้แดดกำลัง ยังไม่สว่างพอเพราะว่าฝนจะตกนะครับ ครึ้มๆ แต่ว่าพอจะมีแสงอยู่บ้าง นี่ลุงตุ้ยก็เดินสายไฟมาประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเดินสายไฟเข้ามาแล้วเราก็ พันให้เป็นขมวดแบบนี้นะครับ เพื่อที่ง่ายต่อพื้นที่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยจะ พาเพื่อนๆออกไปดูแผงวงจรที่เราจะวางข้างนอกนะครับ นี่ลุงตุ้ยขอขยับกล้องนิดนึงนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนเห็นภาพนะครับ ตรงนี้มันจะโดนแสง ตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะวางอยู่บนแอร์แบบนี้นะครับ นี่เลยสายไฟก็จะเดินเข้ามาที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ ฟ้ามันครึ้มนะครับ มีเมฆออกมาไม่ค่อยสว่างจ้าสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ลุงตุ้ยก็จะมี แผงตัวอื่นด้วยนะครับ นี่อันนี้ใช้ประจำอยู่นะครับ นี่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะเพื่อนๆ นี่ต่อมาเราเข้ามาดูในบ้านกันนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่ เรามาเทสกันนะครับว่า เราจะได้ไฟ จากพลังงานแสงอาทิตย์มากน้อยแค่ไหน อันนี้แผงที่1นะครับ อันสายสั้นนี้แผงที่1สายยาวนี้แผงที่2นะครับ โอเคเรามาเทสกันนะครับ ก็จะได้ 6.84 โวลต์เลยนะครับ นี่แผงที่2 ส่วนแผงที่1ที่เราทำทีแรกได้ 6.77 โวลต์เลยนะครับ โอเค เรารู้ละเป้าหมายของเราคือ 6 โวลต์กว่าๆนะครับ เราก็มาทำการเทสหลอดไฟตรงนี้เลยนะครับ นี่ขั้วบวกใส่เข้าไป แบบนี้นะขั้วลบนี่สว่างเลยนะเพื่อนๆ โอเค เป็นอันใช้ได้นะ ตรงนี้วงจรเนี่ยเราไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะหาวิธีการของเราแบบใหม่นะเพื่อนๆ เรามาดูแนวทางกันนะครับว่า อันไหนจะเอามาใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ เมื่อเราแตะทั้งสองหลอดแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ นี่สว่าง นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ ส่วนแผงที่2เรามาดูแผงแรกก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เลยนี่ แตะเข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆ เขาก็จะให้แสงสว่าง ทั้งสองอันแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย ก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะเมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วนะครับว่าหลอดไฟใช้ได้เราก็จะนำหลอดนี้แหละเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะหาหลอดมาเพิ่มอีกนะครับให้มันสว่างยิ่งกว่านี้นะครับ แล้วเราก็จะหาโหลหรือโคมที่ พอจะให้แสงสว่างได้เอามาใช้งานนะครับเราจะมาออกแบบกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วต่อมาเพื่อนลุงตุ้ยก็เห็นหน้าปัดตรงเนี้ย มันพอจะใช้งานได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับเราก็จะแกะออกมา เอามาดูนะครับว่า จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างตรงนี้นะครับนี่เลยเราก็ กดตรงนี้ลงไปมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะเพื่อนเราลองมาวางตรงนี้ดูมันก็จ้าขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนๆนี่อันนี้ใส่อันนี้ไม่ใส่มันก็จะมัวมัวเพราะฉะนั้นไอ้ของที่เราไม่ได้ใช้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่เราก็ทิ้งไปมันเสียนะครับนี่ มันลอกมันคงจะนานแล้วนะครับเพื่อนๆโอเค เราก็จะเอาเฉพาะ หน้าปัดตรงนี้ออกมาใช้งานนะครับ นี่เลยเราก็ถอดน็อตตรงนี้ออกมันมีน็อตยึดอยู่4ตัวตรงนี้นะครับ เราก็ถอดออกแบบนี้เลย เอาเฉพาะหน้าปัดมันมานะครับนี่ เผื่อมันจะให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นนี่ดูเหมือนกับจะสว่างขึ้นนะเพื่อนๆแต่เราไม่รู้ว่า จะนำมาใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเราต้องออกแบบของเราก่อนนะ อันเนี้ยลุงตุ้ยก็ได้ขวดโหลที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเอามาทำเป็นโคมแบบนี้เราก็จะใส่ลงไปประมาณอย่างนี้นะให้เขาหันหน้า ออกมาแบบนี้แล้วก็หันหลังชนกันนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเราวางแบบไว้ก่อนนะเพื่อนๆมันก็จะสว่างประมาณนี้นะแต่ลุงตุ้ยจะเพิ่ม หลอดเข้าไปอีกนะครับ นี่ เราจะหาหลอด ไฟแบบนี้นะ ตรงนี้ เมื่อเราทำการเทสเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะเพื่อนๆเราเอามา แผงเข้ามาแก้ไขนะครับต่อมาเพื่อนเมื่อเราจะทำการพ่วงอีกหลายๆหลอด เพราะนั้น ลุงตุ้ยว่า แผงโซลาร์เซลล์อาจจะจ่ายไฟไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำการอนุกรมกันนะครับ นี่ขั้วบวก กับขั้วลบตรงนี้เราต้องเอามาเชื่อมติดกันนะครับนี่บวกกับลบ ข้างละ1อันแบบนี้นะใส่ท่อหดด้วยนะครับ นี่เลย ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราใส่ ท่อหดเข้าไปก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราจะบัดกรีแบบนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ก่อนอื่นเราก็ไปทำความสะอาดตรงอื่นก่อนนะครับนี่เลยตรงนี้ยังมีซิลิโคนที่เกาะอยู่นะครับเราก็แกะออก ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ เมื่อได้แบบนี้แล้ว นี่เพื่อนต่อมา เราก็จะบัดกรีตรงนี้ ก่อนที่เราจะบัดกรีตรงนี้เพื่อน เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียม พื้นที่ต่อไปนะครับตรงนี้เราเชื่อมตรงนี้ไว้ก่อนนะนี่เราบัดกรีตรงนี้เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็นำฝาขวดโหลตรงนี้ เอามาเจาะรูตรงกลางนะครับเพื่อให้สายไฟเนี่ยโผล่ขึ้นมา ตรงนี้นะเพื่อนมีกี่สายเราก็ลอดขึ้นมานะครับ เพื่อนอย่าลืมนะขั้วบวกขั้วลบ ต้องไม่สลับกันนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็แยกออกมาเลยว่าถ้าเราจะใส่กี่หลอดก็แล้วแต่ ขั้วบวก ก็ต้องรวมกับขั้วบวกนะครับตรงนี้ นี่เลยลุงตุ้ยใช้สีน้ำเงินเป็นขั้วบวกนะครับเราก็ทำการ รวมกันเลยนะครับ ส่วนสีเหลืองนี้เป็นขั้วลบ แล้วเราก็รวมกันแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำให้ดูนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มัดเป็นก้อนแบบนี้นะแล้วเราก็ทำการยึด ตรงนี้ให้แน่น ใช้ปืนกาวยิงเข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆนี่แล้วก็ติดกาวให้แข็งแรงก่อนนะครับตรงนี้เลย นี่ หรือเพื่อนอาจจะมีวิธีที่ดีก็แล้วแต่นะอันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางนะเพื่อนๆนี่ ก็จะได้ขั้วลบแบบนี้ส่วนขั้วบวกสีน้ำเงิน ก็จะทำเหมือนกันแต่ให้แยกไปคนละทางนะครับ นี่เราก็วางลงไปแบบนี้นะแล้วก็ใส่ปืนกาวให้ทั่วเลยนะครับนี่ยึดให้แน่น โอเค ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่คือเมื่อเราต่อหลอดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ลุงตุ้ยทำเป็นตัวอย่างข้างในก่อนนะครับวางแนวไว้ก่อน นะครับว่าจะออกมาประมาณอย่างนี้สายไฟ ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมาเมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็รอให้เขาแข็งตัวแป๊บนึงครับอันนี้เร็วมากนะครับ นี่เราก็ทำเครื่องหมายไว้ก็ได้นะครับกันพลาดแบบนี้นะ ต่อมาเรามาทำขั้นตอนนี้กันเพื่อน ลุงตุ้ยก็อนุกรม แผงโซลาร์เซลล์เข้าด้วยกันแบบนี้นะขั้วบวก แผงที่1ขั้วลบแผงที่2เอามาเชื่อมติดกันนะครับส่วนขั้วบวกกับขั้วลบ ก็เดินออกไปนะครับเป็น2ขั้วแบบนี้นะนี่ก็ออกไปด้านนอก ด้านหลังนี้เราก็ปิด เทปเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่ แล้วเราก็ทำการเชื่อมแผงตรงนี้แต่แผงตรงนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูก่อนนะจริงๆแล้วเราควรทำให้แข็งแรงนะครับก็คือติด ขอบหรือใส่กรอบขึ้นมาเป็นไม้หรือเป็น แผ่น อะคริลิกก็ได้ แต่ตรงนี้ลุงตุ้ยทำเป็นให้ดูก่อนนะครับว่าประมาณอย่างนี้นะ โอเคเมื่อ อนุกรมกันแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เอาไปวางตอนนี้มีแดดแล้วนะครับ ตอนนี้แดดกำลังมาแล้วลุงตุ้ยจะมาวัดดูนะครับว่าเมื่อเราอนุกรมกันแล้วเราจะได้กี่โวลต์นะครับ นี่เพื่อนลองทายดูนะครับว่าจะได้กี่โวลต์ปรากฏว่าได้ 13.74 โวลต์เลยนะครับนี่เพื่อน สูงมากเลยนะครับโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วลุงตุ้ยจะเอามอเตอร์พัดลม ตัวนี้ เล็กๆแบบนี้มาลองใส่ดูนะครับ นี่เลย test กับพัดลมนะครับเราก็ทำการติดไปก่อน1ขั้วนะครับอีกขั้วหนึ่งค่อยแตะทีเดียวเนาะมันจะหมุนทันทีเลยนะครับนี่เพื่อน เห็นไหมเพื่อนแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูภาพนะครับเอากระดาษวางเนี่ยเพื่อนแรงอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับเราจะทำเป็นพัดลมก็ได้นะแต่ว่า ผลงานตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะกลางวันเฉยๆนะครับกลางคืนใช้งานไม่ได้ต่อมาลุงตุ้ยก็มาได้ หลอดไฟ แบบนี้นะครับนี่ ที่เป็นของเก่านะนำมาจากไฟฉายบ้าง แผงโซลาร์เซลล์เก่าบ้างแบบนี้นะลุงตุ้ยก็เก็บมาแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ เขาจะให้ความสว่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะ นี่เราก็ต่อ ขั้วบวกลบขึ้นไปให้หมดเลยนะครับทั้ง4หลอดที่เราวางลงไป อันเนี้ยลุงตุ้ยกะว่าจะใส่ เยอะกว่านี้แต่ว่ากลัวไฟจะไม่พอนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็ทำแค่ ตามที่ขวดโหลจะใส่ได้แค่นี้นะครับนี่ขั้วลบ ใส่เข้าไปอย่าลืมท่อหดด้วยนะนี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ เราก็ใช้ ไฟแช็กลนแบบนี้นะ โอเคแล้วเราก็ทำการบัดกรีจนครบเลยนะมีกี่เส้นเราก็ใส่เข้าไป นะครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ลุงตุ้ยก็ทำเป็นแบบ ง่ายๆนะแบบบ้านๆเลยไม่ต้องมี BMS หรือมี แบตเตอรี่ถ้าเราจะ เพิ่มเติม ลุงตุ้ยก็อยาก จะใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับเพื่อเก็บไฟไว้ใช้กลางคืนแต่ว่าลุงตุ้ยจะไม่ทำตรงนั้นนะครับเอาแค่แบบง่ายๆแบบนี้ให้เพื่อนได้ชมก่อนนะครับว่าทำประมาณอย่างนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้เฉพาะกลางวันนะเพื่อนๆ เราก็เอาไปวางที่มืดๆโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟบ้านเลยนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วเราก็ ติดกาวสองหน้า หรือใส่ปืนกาวก็ได้นะแล้วแต่เราดีกว่านะเพื่อนๆนี่ลุงตุ้ยก็ใช้วิธีนี้ง่ายที่สุดนะครับ เพื่อเวลาเราแก้ไขเราก็จะแกะออกมาง่ายๆนะครับตรงนี้เลย โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่ นะครับ เราก็เอาไปติดที่โหลที่เรานำมาไว้นะครับ แบบนี้ ติดเข้าไป วางเข้าไปให้รอบ4ด้านเลยนะครับ นี่ก็จะวางมาประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนอาจจะใช้แบบอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโหลแบบของลุงตุ้ยนะครับ อาจจะเป็นถาดหรือเป็นอะไรแบนๆก็ได้แล้วแต่อันนี้ลุงตุ้ยมีโหลแบบนี้อยู่ก็เลย เอามาทำแบบนี้นะครับ นี่ ก็ใส่ เข้าไปอันสุดท้ายแบบนี้นะ นี่ มันจะ อึดอัดนิดนึงนะ เพราะว่าโหลมันเล็กไปนิดนึง โอเคเพื่อน แล้วเราก็ทำการปิดฝาแบบนี้นะครับ เราก็หมุนตัวล่างก็ได้นะครับ นี่เพื่อนสายมันยาวอยู่ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหน นี่เพื่อนบวก อันนี้บวก ลบ เราก็ปิดไฟให้หมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ หูที่มันเป็นที่ฝานี่เราก็ยกขึ้นมาเอาไปแขวนได้นะครับ ตรงนี้เลยนี่ห้อยแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะให้แสงสว่างแบบ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ เรียก ไฟฟรีก็ได้นะ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ ตรงนี้เอาไปวางใต้บันไดหรือทางขึ้นลงบันไดที่มืดๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเปิดไฟ ตรงนี้เลยนี่บวกลบ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงแดดกำลังดีเลยนะเพื่อนๆ นี่เราก็มาลองเทสใหม่ นะครับ สว่างน่าดูเลยนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยปิดไฟให้หมดก่อนนะครับ นี่แต่2หลอดเนี้ย ลุงตุ้ยก็อยากจะเปลี่ยน แต่ว่ายังไม่มีหลอดไฟแบบ2อันแรกแบบนี้นะ นี่ ก็จะได้ไฟประมาณอย่างนี้นะ นี่เลยสว่างนะเพื่อนๆ เนี่ยตามที่สายตาที่ลุงตุ้ยมองตรงเนี้ยมันสว่างมากเลยนะครับ โอเค ก็เป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆ นี่เลย นะครับ หรือเราจะใส่เพิ่มอีก ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางแค่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่ โอเค เราก็ใช้ไฟฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินแล้วเราก็เอาไปห้อยเป็นเหมือนโคมไฟแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้แสงสว่างแบบนี้ จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เขาก็จะหมดแสงไป เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเฉยๆนะครับ เป็นแนวทาง เพื่อนก็ลองไปทำดูนะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งนะ ไม่ได้ประโยชน์อะไร โอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ